สืบรักทะเลใจ ตอนที่9เพราะใคร รถแล่นมาจนถึงหน้าประตูรั้วบ้านของติน ป้าทองเป็นคนมาเปิดประตูให้ ถึงแล้วออส แพรชมพูหันมาสะกิดเพื่อนที่ยังนั่งหลับตา ขอบคุณผู้กองมากนะคะ ที่มาส่งผู้กับออส แล้วยังเลี้ยงข้าวด้วย ถ้าไม่ได้ผู้กอง ผู้คงกลับลำบากแน่ๆ ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปสักอย่าง เอาไว้คราวหน้าขอเลี้ยงคืนบ้างนะคะ พูดแล้วก็มารู้สึกตัวว่าเธอไม่เข็ดหลาบเอาเสียเลย ที่ไม่ยอมพกของมีค่าและจำเป็นอย่างโทรศัพท์หรือกระเป๋าเงินติดตัว ผู้กองชนะส่งยิ้มละลายใจมาให้เธออีกรอบ เปลี่ยนจากขอบคุณเป็นเรียกพี่แทนผู้กองได้ไหมครับ เรียกผู้กองดีแล้วค่ะ เธอตอบพลางยิ้ม เอางั้นเหรอครับ ค่ะ เฮ้ย ชายหนุ่มลากเสียงถอนหายใจยาว อุตส่าห์ชอบจริงจีบจริง แต่โดนปิดประตูใส่ตั้งแต่แรกเลยแฮะ แพรชมพูหัวเราะแล้วกล่าวคำอำลา ผู้กองชนะทำท่าตะเบะ เขาหลิ่วตาให้เธอ แล้วก็ขับรถกลับไปยังเส้นทางเดิม หญิงสาวโบกมือส่ง จนรถเขาห่างออกไปไกลพอสมควร จึงหันกลับมามองคนข้างตัว ถามอย่างข้องใจ จ้องหน้าผู้ทำไม อิสระยักไหล่ก่อนสาวเท้านำไปหาป้าทองที่ออกมายืนรออยู่หน้าประตู แพรชมพูเดินตามเคียงมาด้วย ถ้าทางผู้กองชนะจะไม่ชนะก็คราวนี้นะผู้ อิสระพูดแย่ เพราะตลอดทางที่นั่งสังเกต มันก็เป็นอย่างที่เขาคิดซะด้วยสิ ผู้กองชนะทำท่าสนใจเพื่อนเขาจนออกนอกหน้า พูดจาหวานล้อมไม่สนใจว่าจะมีคนที่ติดอยู่ในรถมาด้วยอย่างเขาจะมองยังไง ทำไมล่ะ ออสคิดว่ายังไงก็หานี้ไม่เจอเหรอ แพรชมพูถามคนที่นั่งปิดปากเงียบตลอดทาง ใจกังวลแต่เรื่องเพื่อน ไม่เคยสักนิดจะคิดเรื่องของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับนี้ ออสหมายถึงผู้ต่างหาก ว่าผู้กองชนะ จะแพ้ก็เพราะมาหลงผิดที่คิดจีบผู้นะสิ หูย บ้า คนอย่างผู้กอง เขาไม่มาสนคนบ้องๆอย่างผู้หรอก แล้วผู้สนใจเขาหรือเปล่า อิสระแกล้งแย่ย้อนถามทั้งๆที่รู้คำตอบ ไม่ยะ แพรชมพูสะบัดหน้าพรืดแล้วเดินแซงหน้าเขาตรงไปหาป้าทอง ไม่สนแต่ลงไปกินข้าวกับเขานานสองนานเนี่ยนะ คนพูดไล่ว่าตามหลัง จนแพรชมพูหยุดชะงัก หันหน้ากลับมามองอิสระอย่างเอาเรื่อง เพราะใครล่ะ รู้ไหมผู้หิวจนท้องกิ่ว ตั้งแต่เช้าผู้ก็เพิ่งกินนี่แหละ เอ้าแล้วไม่กินซะให้เรียบร้อย อิสระทำหน้าค้างยืนงงกับแพรชมพูที่โยนความผิดมาให้ ไม่เอาไม่เอาแหละ ถ้าผู้ไม่ห่วงออสนะ ยังไงก็ต้องอิ่มท้องไว้ก่อน ถึงจะไปไหนตอนไหนได้ โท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  ออสขอโทษนะ ที่ทำให้ผู้เป็นห่วงจนอดข้าวอดน้ำอ่ะ ย่ารู้ไว้ซะ แล้วงวดหน้าออสต้องเลี้ยงข้าวชดเชย อิสระส่ายหน้าให้เพื่อน ก่อนเดินตามเธอไปหาป้าทองที่ยืนรอรับอยู่หน้าบ้าน เห็นแววตาเศร้าของป้าทองก็อ่อนใจ เพราะรู้เข้าใจว่าป้าทองรักและห่วงนิรชาแค่ไหน เธอเองก็เป็นห่วงเพื่อนไม่ต่างกับนาง ตำรวจยังหานี้ไม่พบเลยค่ะป้า แล้วนี้ติดต่อกลับมาที่บ้านไหมคะ แพรชมพูกังวลใจพอๆกับป้าทอง แต่ไม่รู้จะไปตามหาเพื่อนที่ไหน นอกจากอยู่กับคำว่ารอ เธอพยายามเชื่ออย่างที่ผู้กองชนะบอก คิดว่านิรชาอาจหลบหน้าพี่ชายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งสักวัน เธอต้องติดต่อกลับมา สาธุ ขอให้เป็นอย่างผู้กองว่าทีเถอะ แพรชมพูพึมพำก่อนหันมาปรึกษาป้าทอง ถ้าตามหานี้ไม่พบ เราจะทำยังไงกันดีคะป้า ต้องพบสิคะ ยังไงก็ต้องพบให้ได้ ทำใจเย็นๆนะคะ คุณตินเธอเป็นห่วงคุณนิมากนะคะ ยังไงก็ต้องหาจนเจอค่ะ ห่วงแบบไหนกันคะป้า เพราะเขานะคะ นี่ถึงหนีออกจากบ้าน แถมตัวเองมัวไปนั่งทำงานสบายอารมณ์ คุณตินคงมีเหตุผลอื่นค่ะ คุณนิก็ไม่น่าใจร้อนเลย ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แพรชมพูมองหน้าป้าทองอย่างฉงนใจคำพูดนาง ดูเหมือนป้าเข้าข้างคุณตินจังนะคะ ก็เห็นว่าเขาอ่ะเผด็จการกับนี้ขนาดไหน ป้าไม่เห็นใจนี้บ้างเหรอคะ ป้าไม่ได้เข้าข้างใครหรอกค่ะ ป้าก็เข้าใจทั้งสองคนนั่นแหละ แต่ป้าอยากขอร้องให้คุณชมพู่มองคุณตินใหม่ เพื่อจะเข้าใจกันดีกว่านี้นะคะ ที่คุณตินต้องทำแบบนี้ เพราะไม่ไว้ใจทุกคนที่เข้ามาข้องแวะกับคุณนิค่ะ ไม่ใช่แค่คุณออส แต่เขาก็ควรให้ออสได้พิสูจน์ตัวเองนะคะป้า ไม่ใช่มาปิดกั้นกันอย่างนี้ เรื่องนั้นป้าเข้าใจค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณออสนะคะ ว่าจะทำให้คุณตินเชื่อใจได้แค่ไหน ความจริงคุณตินเธอน่าสงสารออกนะคะ ตรงไหนกัน แพรชมพูอดย้อนไม่ได้ เพราะเธอไม่เห็นว่าเขาจะมีอะไรให้น่าสงสาร จอมเผด็จการก็อย่างนั้น ขี้โมโหโวยวายก็อย่างนี้ แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังเข้ามาจอดในบ้านทำให้ต้องหยุดสนทนา แล้วรีบเดินออกไปรับ เพราะว่าอยากรู้ข่าวคราวของนิรชาจากปากของติน ได้ข่าวนี้หรือยัง ตินหันมามองแพรชมพูที่ร้องถามเขาแวบหนึ่ง แล้วก็เลี่ยงหนีไปไม่ยอมตอบ แพรชมพูชักสีหน้าเดินมาดักทางเขาไว้ คุณชมพู่ ป้าทองรีบเข้ามาห้าม แพรชมพูถอนหายใจ เธอสะบัดตัวออกจากป้าทอง แล้วเดินไปดักหน้าพูดต่อว่าพี่ชายเพื่อนอีก ยายนี้ไม่น่าเกิดมาเป็นน้องคุณเลย หยุดบ้าแล้วหุบปากซะ ตินตะคอก ผู้ อิสระเข้าห้าม แต่คนที่เริ่มโมโหจนฉุดไม่อยู่ มีหรือจะยอมฟัง ใช่สิ ฉันมันบ้าเพราะห่วงเพื่อน แต่คุณแพรชมพูเชิดหน้าเถียงคอเป็นเอ็น เรื่องที่เกิดทั้งหมดเป็นเพราะคุณ ที่เอาแต่อดีตของตัวเองมาตัดสินคนอื่น อดีตอย่างนั้นเหรอ ตินทำเสียงสูง เธอรู้ดีแค่ไหน ถึงได้กล้ามาพูดแบบนี้กับฉัน อย่างน้อย ฉันก็รู้ทันคุณ ตินโกรธที่แพรชมพูก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว จนเธอยืนตัวแข็งทื่อ แต่ยังไม่ทันจะตอบโต้อะไร อิสระก็เข้ามาขวางแล้วผลักตินให้ออกห่าง จะทำอะไร ทำอะไรเนี่ยเหรอ อยากรู้นักใช่ไหม นี่ไง ตินตอบพร้อมเหวี่ยงหมัดหนักๆลงบนหน้าอิสระ ทำให้คนถูกชกล้มคว่ำไปกองกับพื้นอย่างง่ายดาย เพราะไม่ทันตั้งตัวและคิดไม่ถึงว่าตินจะทำร้ายร่างกาย ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามานั่งคร่อม คว้าเสื้ออิสระที่ครึ่งนั่งครึ่งนอน แพรชมพูร้องเสียงหลง รีบเข้ามาดึงสองหนุ่มออกจากกัน ไม่เห็นหรือไงว่าเขายังเจ็บอยู่บ้าหรือเปล่า ตินปล่อยมือจากคอเสื้ออิสระ พร้อมสะบัดแขนออกจากแรงดึงของแพรชมพู เมื่อรู้แล้วว่าฉันบ้าแค่ไหน เธอก็รีบออกไปจากบ้านนี้ซะ พาเพื่อนเธอไปด้วย ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะเจอนี้ เธอนี่มันดื้อด้าน ดื้อด้านแล้วจะทำไม แพรชมพูเริ่มขึ้นเสียง จะทำร้ายร่างกายฉันอีกคนใช่ไหม เอาสิ เอาเลย คนบ้าป่าเถื่อน ใช่ ฉันมันป่าเถื่อน ฉะนั้นคนดีๆอย่างเธอ อยู่ที่นี่กับคนบ้าป่าเถื่อนอย่างฉันไม่ได้หรอก ฉันจะอยู่ เธอยื่นหน้าเถียงอย่างลืมตัว ไร้อย่างอายที่สุด เจ้าของบ้านเขาเอ่ยปากไล่ขนาดนี้แล้ว ยังไม่ยอมไป ตินบอกอย่างไม่พอใจที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังต่อกรกับคนดื้อดึง นี่ก็เป็นเจ้าของบ้านคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วเขาก็ยินดีต้อนรับฉันกับออส เพราะฉะนั้น ฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าจะพบนี้ บ้าชิบ ตินสบถให้กับคนหัวรั้นอย่างแพรชมพู ผมขอรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นครับ มันเป็นความผิดของผมคนเดียว เพราะผมจึงเกิดเรื่องยุ่งๆพวกนี้ จะมารับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ อย่างนายจะมารับผิดชอบอะไรได้ ตินมองอิสระอย่างดูแคลน เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม หรือถ้าจะให้ดีที่สุดก็รีบๆกลับกรุงเทพไปซะ แล้วไม่ต้องกลับมาวุ่นวายกับน้องสาวฉันอีก ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะหานี้ให้เจอ เขาตอบหนักแน่น ถึงยังไงผมจะสู้ต่อไป เพื่อความรักของผมกับนิสมก็เป็นเพื่อนกันจริงๆนะชอบทำตัวให้เป็นปัญหาก็ดีกว่าบางคน ที่มัวแต่งมโขงไม่รู้จักมองโลกในแง่ดีเหมือนคนอื่นๆเขา แพรชมพูเถียง ตินส่ายหน้าแล้วกำลังจะเดินหนีเพราะไม่อยากเสียเวลาทะเลาะด้วย เขาก็ต้องหันกลับไปเมื่อได้ยินแพรชมพูตะโกนเรียกอิสระที่กำลังเดินออกจากบ้านไป ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงที่แพรชมพูนั่งกดโทรศัพท์ติดต่อหาเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยเพราะอิสระไม่ยอมรับสายขณะที่อารมณ์กำลังว้าวุ่นเธอก็เหลือบมองตินเอาแต่รื้อภาพถ่ายเก่าๆออกมาดูที่ข้างตัวเขาก็มีนิตยสารท่องเที่ยววางกองอยู่หลายสิบเล่มเขาคิดจะทำอะไรหนังสือเดินทางท่องเที่ยวภูเก็ตบ้าไปแล้วไม่เคยออกนอกเส้นทางระหว่างบ้านกับที่ทำงานเลยหรือไงมัวมานั่งอ่านนิตยสารนั่งดูแผนที่อย่างนี้แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปหาเพื่อนของเธอล่ะ นี่คุณแพรชมพูเรียกเสียงเขียว นอกจากเขาจะไม่สนใจแล้วยังนั่งเปิดนิตยสารในมือดูไปเรื่อยราวกับว่าเสียงของเธอเป็นแค่ลมผ่านหูคุณไม่คิดจะออกตามหายายนี้เลยหรือไง ทำเหมือนยายนี้ไม่ใช่น้องสาวคุณคำถามของเธอได้รับคำตอบคือการหันมาสบตาแวบหนึ่งแล้วกลับไปวุ่นวายกับสิ่งของตรงหน้าต่อท่าทางใจเย็นของเขามันทำให้เธอไม่พอใจแต่ป้าทองเดินเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนแพรชมพูจึงไม่ได้เอ่ยอะไรอีกป้าทองเป็นห่วงนิรชามากแค่ไหนหญิงสาวรู้ดีแต่ที่ยังเห็นนางแสดงความเข้มแข็งคอยพูดให้กำลังใจพี่ชายอย่างในตินซึ่งเธอไม่เห็นว่าจะจำเป็น ดื่มน้ำผลไม้เย็นๆสักหน่อยนะคะจะได้สดชื่นสมองจะได้ปลอดโปร่ง ป้าทองวางแก้วน้ำแตงโมปั่นไว้ข้างตัวเขาจากนั้นก็เดินมายื่นใส่มือให้เธอพลางยิ้มมาอย่างใจเย็นทั้งที่ใบหน้านางก็หม่นหมองไร้ความสุขแต่ความสุขเยือกเย็นของนางก็ยิ่งทำให้เธอและในตินต้องรับฟัง ค่อยพูดค่อยจากันเถอะค่ะ ผู้สูงวัยกล่าวอย่างเตือนสติ มีโทรศัพท์เข้ามาบ้างไหมครับป้า น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปเมื่อเอ่ยกับผู้สูงวัย ยังไม่มีเลยค่ะป้าก็รออยู่ทุกวัน นางตอบพร้อมยกชายเสื้อขึ้นมาซับน้ำตาที่เตรียมจะร่วงชายหนุ่มพยักหน้ารับรู้แล้วกล่าวเสียงเครียดยายนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เพราะใครล่ะตินหันมาทางเธอ อย่าเพิ่งหาเรื่องทะเลาะได้ไหมฉันเหนื่อยที่จะเถียงเหนื่อยที่จะพูดเรื่องไร้สาระกับเธอ น้ำเสียงเขาดูเหนื่อยๆอยากจะไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องมาไล่หรอกถ้าเจอนี้เมื่อไหร่ฉันไปแน่ เธอเสียงแข็งอย่างไม่ยอมลดละ เสียงตินถอนหายใจ ชายหนุ่มหันมาบอกป้าทองที่ยังยืนรีรีรอรอ ป้าทองไปทำงานเถอะครับ เขาสั่งพร้อมลุกไปหยิบกุญแจรถ คอยฟังเสียงโทรศัพท์ด้วยนะครับ เผื่อมีความคืบหน้าจากทางตำรวจ ถ้ามีใครติดต่อมาเกี่ยวกับนี้ ป้ารีบขอเบอร์เขาแล้วโทรตามผมเลยนะครับ ได้ค่ะ ป้าจะเฝ้าฟังเสียงโทรศัพท์ไม่ให้คลาดเลยเชียว ขอบคุณครับป้า ตินพูดจบก็เดินผ่านหน้าแพรชมพูออกไปที่รถ คนนั่งมองอยู่ก่อน เลยรีบลุกพรวดพราดแล้ววิ่งตามเขาออกไป คุณจะไปไหน เธอร้องถามแล้วลุกวิ่งตามเขา ฉันถามว่าคุณจะไปไหน ตินหันมามองแพรชมพู สีหน้าเหมือนรำคาญเธอนักหนา แต่หญิงสาวแกล้งไม่เห็นไม่อยากสนใจ เพราะรู้ว่ายังไงตินก็ไม่มีทางญาติดีกับเธอ แต่เธอไม่ได้แคร์ตรงนั้น เพราะเวลานี้การตามหานิรชาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด บางทีเธอต้องยอมอ่อนข้อให้เขา แม้จะไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่ เขาไม่ตอบ เธอจึงรีบแทรกตัวเข้าไปนั่งทำหน้าเจียมเจียมอยู่ในรถทันทีที่เขาปลดล็อกประตู และไม่สนใจสายตาขวางๆที่มองมา เธอจะไปไหน มองคนที่เข้ามานั่งในรถอย่างเอือมระอาในความหน้าด้านหน้าทนของเธอ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะคิดว่าเป็นผู้หญิง และต่างบ้านต่างถิ่นมาแล้วก็ เขาคงจับเหวี่ยงออกนอกบ้านไปแล้ว ไม่มาทนนั่งปวดกระบาลอยู่อย่างนี้แน่ ไม่รู้ คำตอบนี้ยิ่งพาให้ตินหนักใจ และเบื่อที่จะต่อล้อต่อเถียงด้วย เขาถอนหายใจอีกครั้ง ก่อนก้าวตามขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ บิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ ใส่เกียร์ถอยพรวดเดียวจนคนที่นั่งมาด้วยหัวขมำอย่างไม่ทันระวังตัว เธอหันมองหน้าเขา แล้วรีบหาที่ยึดเมื่อรถใส่เกียร์เดินหน้า แล้วพุ่งพรวดออกสู่ถนนที่คดเคี้ยวและลาดชันอย่างรวดเร็ว ขับรถอย่างนี้ไม่ตายดีแน่ เธอแอบแช่ง เมื่อเห็นตินเหยียบคันเร่งอย่างไม่คิดจะสนใจคนที่นั่งมาด้วย แพรชมพูลอบมองใบหน้าเข้มจากด้านข้าง เพราะเห็นเขาขับรถไปเงียบๆ ไม่พูดไม่จา จนเธอระแวงต้องแอบมองบ่อยๆ เพราะหากเขาคิดจะทำอะไร เธอจะได้ตั้งรับทัน แต่ใบหน้าของตินเรียบเฉย ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ มีเพียงแววตาที่ดูกร้าว หญิงสาวจึงเลือกที่จะสงบปากสงบคำ ไม่ตอแยอะไรกับเขา อยากพาไปไหนก็ต้องไป กระโดดขึ้นรถเขามาแล้วนี่ ตินพารถคู่ใจ ขึ้นขึ้นลงลงตามเนินเขาวนเวียนอยู่อย่างนี้ จนแพรชมพูเริ่มมึนหัว เขาขับรถเข้ามาจอดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ลงจากรถไปเพียงครู่ก็กลับมา แล้วขับต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง วนเวียนอยู่อย่างนี้ครึ่งวัน เธอจึงรู้ว่าเขาถามหาน้องสาวจากบ้านคนรู้จัก จนล่าสุดเขาหยิบภาพของนิรชาติดมือลงไป ตามหายังสถานที่เที่ยวต่างๆ พูดคุยซักถามชาวบ้านแถวนั้น เธอวิ่งขึ้นลงรถตามเขาไปจนเหนื่อย เขาอาจไม่เชื่อว่านิรชาจะถูกแก๊งบ้าบอนั่นจับตัวไป หรือไม่เชื่อคำให้การของนายอิสระ จึงพยายามตามหาน้องสาวจากแหล่งอื่นๆ ที่คิดว่านิรชาอาจจะไป ตินขับรถตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆที่หวังว่าจะพบนิรชา แต่ทุกคนที่เจอแล้วตอบเป็นเสียงเดียวกัน ว่าพวกเขาไม่ได้พบหน้านิรชามานานแล้ว ก็จริง น้องสาวเขาเป็นคนขี้โรคอ่อนแอ นิรชาจึงมักถูกสั่งให้อยู่โยงแต่ในบ้านเสมอ แล้วมันผิดด้วยหรือ ที่เขารักและห่วงน้องสาว แม้จะได้ยินจากปากชาวบ้านหนาหูเกี่ยวกับลัทธิบ้าบอ แต่เขาไม่เชื่อ ไม่คิดว่ามันจะมีจริง อย่างมากชาวบ้านก็คงหลงงมงายไปตามเรื่อง จนกลายเป็นความหวาดกลัว อยู่ๆจะมีลัทธิเกิดขึ้นโดยเสรีได้ยังไง ยิ่งคิดหาเหตุผล ก็ยิ่งมองไม่เห็นความเป็นไปได้ เขาจึงสรุปไปเองว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ตินขับรถไปตามท้องถนนอย่างใช้ความคิด เส้นทางบนเกาะภูเก็ตส่วนใหญ่ลาดชัน บางสายเป็นทางพาดไปตามเนินเขาเชื่อมต่อยังหาดทราย และถนนบางที่ก็ยาวขนานไปกับชายฝั่ง ถ้าไม่วิ่งเลาะชายหาดก็ไต่ขึ้นลงตามเนินเขา ถึงเขาจะชินกับเส้นทาง แต่มันจะมีบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะถ้าเผลอขับเพลินๆเมื่อไหร่ ก็อาจแหกโค้งถึงขั้นพารถตกเหว กลิ้งลงน้ำทะเลกันไปเลยทีเดียว โดยเฉพาะทางไปยังหาดป่าตอง แม้ถนนจะอยู่ในสภาพดี แต่เส้นทางที่โค้งจนเกือบจะเป็นวงกลม ทำให้ต้องเพิ่มความระวัง เวลาผ่านไปไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง หญิงสาวที่นั่งนิ่งอยู่ข้างๆ ก็ทำตัวสมเป็นตุ๊กตาหน้ารถ เมื่อเธอผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย ตินส่ายหน้าอย่างระอา ไม่คิดว่าจะต้องมาสู้รบปรบมือกับคนดื้อดึง คิดว่าจะแน่ ชายหนุ่มเบนสายตากลับมาที่ท้องถนน มุ่งหน้าไปยังสถานที่ต่างๆ โดยมีแพรชมพูนั่งหลับสนิทอยู่ในรถตลอดทั้งเส้นทาง แต่คำตอบของคนพวกนั้นก็ทำให้เขาผิดหวัง สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยที่สถานีตำรวจอีกครั้ง